ตามกันสำหรับกิจกรรมที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอจะนะ จ.สงขลาค่ะจำนวน 3 ตำบลออกมารวมตัวกันเมื่อวานนี้ค่ะ ในการที่จะชูป้ายแล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องนะคะ ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะพ้นจากตำแหน่งค่ะ เนื่องจากชาวบ้านมองว่าไม่เหมาะสมหลังจากผู้อำนวยการโรงพยาบาล มีการไปรวมกลุ่มกับ NGO คัดค้านโครงการต่างๆ รวมไปถึงการไม่ใส่ใจพัฒนาด้านการบริการในโรงพยาบาลจะนะ โดยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ได้มีตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ 3 ตำบล ก็คือตำบลตลิ่งชัน ตำบลสะกอม แล้วก็ตำบลนาทับกว่า 50 คนค่ะ เดินหน้าชูแผ่นป้ายนะคะ พร้อมกับอ่านแถลงการณ์และก็ยื่นหนังสือเปิดผนึกด้วยลายมือ ถึงนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ และก็เรียกร้องให้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะค่ะ ซึ่งการออกมาเรียกร้องในครั้งนี้ค่ะ ชาวบ้านนะคะ ระบุว่าการออกมาเรียกร้องให้ผู้อำนวยการพ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากว่ามีความไม่เหมาะสม ต่อการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ และที่ผ่านมาโรงพยาบาลไม่มีการพัฒนาด้านการบริการเท่าที่ควร ซึ่งกลุ่มตัวแทนชาวบ้านได้มีการชูแผ่นป้ายคัดค้านค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปเรื่องของบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับบทบาทหน้าที่ของการเป็น NGO เพื่อคัดค้านโครงการพัฒนาต่างๆของรัฐบาล โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งดูไม่ค่อยเหมาะสมกับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาล โดยชาวบ้านได้มีการรวมตัวกันคัดค้านนะคะ และก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์อยู่นานเกือบ 1 ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่ทางนายแพทย์หมัดหีมเหม รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ จะเดินออกมาพบปะกับกลุ่มตัวแทนชาวบ้าน และก็เป็นตัวแทนของโรงพยาบาล ในการรับหนังสือเปิดผนึก เนื่องจากระบุว่าทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลติดภารกิจ และไม่สามารถเดินทางมารับหนังสือได้ด้วยตัวเอง ทางนี้ทางรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะระบุค่ะว่าหลังจากที่รับหนังสือเปิดผนึกจากกลุ่มตัวแทนชาวบ้านทั้ง 3 ตำบลแล้วนะคะ จะมีการนำเรื่องดังกล่าว เข้าที่ประชุมของคณะกรรมการโรงพยาบาลจะนะ เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ก่อนที่จะมีการพิจารณาในขั้นตอนตามระเบียบของทางราชการค่ะ